คราวนี้เราลองมาพิจารณากันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Effective Potential เนี่ยมันบอกอะไรเรานะอย่างแรกก่อนเนาะก็คือเราลองมาดูเรื่องของเอ่อแกนนะแกน y แกน y ก็คือเป็นแกนที่บ่งบอกถึงพลังงานถูกต้องไหมตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราลองดูจากสมการที่เราได้จาก equation of motion in radial direction เราจะพบว่ายังไงก็ตามนะค่า e ก็เป็นพลังงานเหมือนกัน และก็เป็นอะไรด้วยนะครับ เป็นเหมือนกับค่าคงที่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ที่เราได้จากการ solve สมการนะ in radial direction เพราะฉะนั้นการที่มันเป็นค่าคงที่เนี่ยแน่นอนครับครูสามารถลากเส้นในลักษณะแบบนี้ได้เห็นไหมครับลากเส้นในลักษณะแบบนี้ได้ก็คือจะเป็นเส้นที่เอ่อเป็นตัวที่บ่งบอกถึงอะไรนั่นเองครับค่าคงที่ของระบบ คือพูดง่ายๆก็คือว่าพลังงานนะจะเป็นค่าคงที่ไม่ว่า R จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม ดังนั้นจากสมการตัวนี้ถ้าพวกเราดูเนาะตัวนี้เราก็จะเห็นได้ว่าครูสามารถเขียนสมการตัวนี้ออกมาให้อยู่ในรูปของอะไรนั่นเองครับหนึ่งส่วนสอง r dot square นะ plus กับอะไรนั่นเองครับนะ plus กับ effective potential ซึ่งพอดีครูขอย้ายย้ายข้างตัวนี้นะไปอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้ออกมาว่านะครับเอ่อ kinetic energy equal เอ่อ total energy minus กับอะไรนั่นเองครับ minus กับ effective potential ซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราพิจารณาใน center of mass coordinate นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเราลองพิจารณาสมการนี้พร้อมกันเนาะตรงนี้ฝั่งซ้ายคือพลังงานจลน์ใช่ไหมครับหนึ่งส่วนสอง mv square เนาะในที่นี้ก็คือจะเป็นพลังงานจลน์ per unit mass นะครับ ซึ่งกูถามนิดหนึ่งนะ พลังงานจลน์เนี่ยมีค่าเป็นลบได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่พลังงานจลน์เนี่ยมีค่าเป็นลบไม่ได้ นั่นหมายความว่าแสดงว่าถ้าเราพิจารณาตรงนี้เนี่ยค่าตรงนี้ e ลบ วี เอฟ เอฟ ตรงนี้เนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เห็นด้วยกับครูไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้า e ต้องมากกว่าโทษทีนะครับถ้าฝั่งขวามือเนี่ยนะครับก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์มันหมายความว่าถ้าเราพิจารณาเส้น curve effective potential แล้วก็เส้นในแนวนอนก็คือ e นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะอนุภาคเนี่ยหรือว่าดาวเคราะห์เนี่ยจะเกิดการเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อต้องเคลื่อนที่ในบริเวณที่เส้น curve ของเลยนะครับ E ต้องเหนือกว่าเส้น curve ของ effective potential เท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเรามาดูกันตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ เราจะพบว่าถ้าในบริเวณที่ครูเขียนเส้นปะ เห็นไหมครับ เขียนเส้นปะลองดูนะ อันนี้ก็คือ E อยู่ตรงนี้ Effective Potential ก็คือเส้นดำ บริเวณนี้อนุภาคเคลื่อนที่ได้ไหมครับ ตรงนี้เราจะพบว่าบริเวณนี้อนุภาคเคลื่อนที่ได้ เพราะว่าเป็นไงนั่นเองครับ เส้น curve E เหนือเส้น curve Effective Potential แต่ถ้าเกิดเราดูในเส้นที่อะไรนั่นเองครับ เส้นที่เป็นเส้นหนาเห็นไหมครับ เราจะพบว่าเส้นหนาก็คือ Effective Potential เหนืออะไรนั่นเองครับ เหนือตัวเส้นค่าพลังงานคงที่ของระบบ ซึ่งแสดงว่าบริเวณนี้ก็คือจะเป็นอะไรนั่นเองครับ จะเป็น forbidden นะครับ region นะ forbidden region สำหรับ classical particle เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็น quantum particle อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามันสามารถทะลุตรงนี้ แต่คราวนี้ครูไม่ขอพูด quantum นะ เอา classical physics ก่อนแล้วกัน เพราะนั้นแสดงว่าบริเวณนี้หรือบริเวณนี้ก็คือจะเป็น forbidden region ของการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ เห็นด้วยกับครูนะครับ ดังนั้นถ้าเราลองนะ classify นะการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์โดยใช้ Effective Potential เราพบว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถ classify การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ได้ออกเป็น สอง แบบใหญ่ๆ แล้วก็ สี่ แบบย่อยๆ เดี๋ยวเราดูนะครับว่า สอง แบบใหญ่ๆ แล้วก็ สี่ แบบย่อยๆ คืออะไรนะครูให้ค่าตัวนี้เป็น อี สอง นะ อี สอง ก็คือว่าพลังงานเป็นลบนะครับ พลังงานเป็นลบนะ แต่ก็ยังไม่ถึงค่าต่ำสุด และครูให้ค่า อี หนึ่ง นะฮะ ค่าตรงนี้เนาะ เป็นค่าที่อะไรเองครับ เป็นค่าที่ระบบมีพลังงานต่ำที่สุด และหลังจากนั้นพอระบบมีพลังงานต่ำที่สุดอาจจะเพิ่มพลังงานไปเรื่อยๆจาก อี หนึ่ง เป็น อี สอง อี สอง เป็น อี สาม อี สาม ก็คือจะเป็นจุดที่อะไรนั่นเองครับ พลังงานรวมเป็นศูนย์พอดีนะฮะ แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือจุด อี สี่ นะครับ ก็คือพลังงานรวมเป็นบวกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าในแต่ละเอ่อแต่ละเส้นเนี่ยมันมีการบอกความหมายว่าอย่างไร เรามาดูบริเวณแรกก่อนเนาะ ก็คือบริเวณที่พลังงานมีค่าเป็นลบ ถ้าสังเกตเอาบริเวณแรกก่อนนะ ก็คือบริเวณตรงเอ่อ อี หนึ่ง เราจะพบว่า อี หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับ บริเวณนี้ก็เคลื่อนที่ไม่ได้ บริเวณนี้ก็เคลื่อนที่ไม่ได้ เพราะว่าเส้น curve สีดำมันเหนือเส้น curve ของค่าพลังงาน เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า อี หนึ่ง เราจะพบว่าเป็นงั้นเองครับ บริเวณที่อนุภาคสามารถอยู่ได้มีแค่จุดเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือครูเก่งให้ตัวนี้เป็นแค่ค่า อาร์ ศูนย์ เห็นไหมครับ เพราะนั้นจะพบว่าแค่เฉพาะจุด อาร์ ศูนย์ เท่านั้นที่เป็นงั้นเองครับ อนุภาคสามารถค้างอยู่ได้ เห็นไหมครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นการที่อนุภาคค้างอยู่ได้แสดงว่าเป็นไงครับ อนุภาคมีรัศมีการเคลื่อนที่เพียงแค่ค่าเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่อะไรครับที่มีรัศมีคงที่เพียงแค่ค่าเดียว วงกลมหรือวงรีครับพวกเรา นะเพราะฉะนั้นแสดงว่าในการเคลื่อนที่นะถ้าสมมุติอนุภาคของเรามีพลังงานต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คืออยู่ที่จุดนี้ การเคลื่อนที่ในลักษณะแบบนี้ พลังงานในลักษณะนี้จะให้การเคลื่อนที่ออกมาอยู่ในรูปสิ่งนะในรูปที่เรียกว่าอะไรนั่นเองครับเอ่อ circular นะครับ circular Orbit นะ circular orbit นะอันนี้ก็คือเป็นเคสแรกเห็นไหมครับเพราะว่ามีเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นที่อะไรครับอนุภาคสามารถอยู่บริเวณนี้ได้จากสมการ Effective Potential แต่ถ้าเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับพวกเราลองคิดตามนะของ อี สอง เราจะพบว่า อี สอง เห็นไหมครับอนุภาคสามารถเคลื่อนที่ได้ในบริเวณเส้นประเห็นไหมครับบริเวณเส้นประนั่นหมายความว่าอนุภาคสามารถเคลื่อนที่ได้นะในบริเวณจาก อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ อาร์ หนึ่ง จนถึงอะไรนี่เองครับจนถึง อาร์ สอง เห็นไหมครับ อาร์ หนึ่ง จนถึง อาร์ สอง เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณา อี สอง อนุภาคเคลื่อนที่ได้จาก อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สอง หรือพูดง่ายๆก็คือมันมี R minimum แล้วก็ R maximum นะฮะการเคลื่อนที่แบบใดครับที่ควรจะมีทั้ง R minimum แล้วก็ R maximum นะซึ่งถ้าเกิดนึกไม่ออกอาจจะต้องนึกถึงเรื่องของอะไรเอ่อเรื่องที่เราเคยเรียนมาในเรื่องของกฎของเคปเลอร์ใช่ไหมครับก็คือถ้าสังเกตให้ดีก็คือเรารู้ว่าเป็นไงครับดาวเคราะห์เคลื่อนที่เป็นวงรีโดยที่ดวงอาทิตย์อยู่ที่จุดโฟกัสใดโฟกัสหนึ่งของวงรีนะฮะดังนั้นถ้าเกิดครูวาดนะฮะวาดวงรีนะโดยที่ตอนนี้ครูให้จุด origin เนี่ยตรงกับจุดโฟกัสของวงรีแล้วก็ครูให้จุดสีน้ำเงินนะครับแทนการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครูลากเส้นจากอะไรนี่เองครับจากจุดโฟกัสของวงรีนะไปยังอะไรนี่เองครับไปยังตำแหน่งของดาวเคราะห์ตัวนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่ง radial position ของตัวดาวเคราะห์ถูกไหมครับตัวนี้ซึ่งถ้าเกิดสังเกตได้ดีว่าการเคลื่อนที่ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับตัวนี้ก็คือ R maximum ซึ่ง R maximum ตัวนี้ก็คือ อาร์ สอง แต่ถ้าเกิดมันโคจรมาเรื่อยๆปุ๊บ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 สังเกตดูนะครับผลสุดท้ายเราก็จะพบว่าจุดนี้เป็นไงนั่นเองครับจุดนี้ก็จะเป็น R minimum ซึ่งก็คือ อาร์ หนึ่ง แสดงว่าถ้าระบบของเรามีพลังงานที่เป็นไงครับอยู่ต่ำกว่าศูนย์แต่ไม่ถึงค่าต่ำสุดการเคลื่อนที่ของระบบของเรานะฮะหรือว่าการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์เราก็จะได้การเคลื่อนที่แบบวงรีซึ่งวงรีก็จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไรนั่นเองครับมีชื่อว่าอะไรนั่นเองครับ E อะไรนั่นเองครับ elliptic orbit นะ elliptic orbit นะตัวนี้เคลียร์นะครับตัวนี้คราวนี้เราลองดูนะครับว่าในกรณีของ elliptic orbit แล้วก็ circular orbit ถ้าเกิดสังเกตได้ดีก็คือว่าทั้ง elliptic แล้วก็ circular orbit เนี่ยมันจะถูกคล้ายๆกับถูกจำกัดบริเวณการเคลื่อนที่ถูกไหมตัวนี้เพราะนั้นในกรณีของ elliptic แล้วก็ circular orbit เนี่ยบางทีเราจะเรียกรวมกันอีกอย่างหนึ่งว่าการเคลื่อนที่แบบนี้ว่าอะไรเองครับว่า closed นะครับ orbit นะหรือเป็นวงโคจรแบบปิดหรือเรียกว่า bounded นะ bounded orbit นั่นเองนะฮะคราวนี้ไปดูอีกอันหนึ่งนะครับดูอีกเคสหนึ่งก็คือเคส อี สาม แล้วก็เคส อี สี่ สังเกตดูนะครับว่า อี สาม แล้วก็ อี สี่ มีความเหมือนกันยังไงครับตรงนี้ ถ้าสังเกตดูว่าถ้าในกรณีของ อี สี่ ก่อน สังเกตดูนะ เราจะพบว่า อี สี่ ยังไงก็ตามเส้น อี สี่ มันเหนือเส้นสีดำตลอด ยกเว้นแค่อะไรนะครับ บริเวณจุดนี้เท่านั้น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าในกรณีของทั้ง อี สี่ แล้วก็ อี สาม เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะ เราจะพบว่าอนุภาคเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้จากอะไรเองครับ R minimum ที่จุดนี้จนถึง infinity เห็นไหมครับ อี สาม ก็เหมือนกัน สามารถเคลื่อนที่ได้จาก R minimum นะ ณ จุดที่ อี สาม ตัดกับเส้น curve ตรงนี้เห็นไหมฮะ จนถึงอะไรฮะ infinity เพราะนั้นถ้าอย่างในกรณีของ อี สี่ นะ เคลื่อนที่ได้จาก R minimum จนถึง infinity ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราจะเรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่าการเคลื่อนที่แบบอะไรเองครับ hyperbolic นะครับ orbit นะ hyperbolic orbit ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเป็น hyperbolic แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสงสัยก่อนนะ เดี๋ยวจะมันจะมาเองจากสมการทางคณิตศาสตร์ แต่สาระสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเห็นไหมครับ ในกรณีของ hyperbolic นะจะมี R minimum ค่าหนึ่ง และผลสุดท้ายเป็นไงฮะ จาก R minimum มันก็จะเป็นไงนั่นเองครับ จะอนุภาคก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้จนไปสู่ infinity เพราะว่าถ้าเกิดพิจารณาตรงนี้ไม่ว่า E จะลากไปถึง infinity เส้น อี สี่ ก็ยังเหนือ curve effective potential อยู่ตลอด แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ในกรณีของ อี สาม อันนี้เป็นกรณี special case ซึ่ง E มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งในกรณีที่ E มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เราจะได้การเคลื่อนที่แบบอะไรเองครับ parabolic นะ orbit ออกมานะตรงนี้ก็คือ parabolic ก็อาจจะรีนะอาจจะเหมือนกับว่ารีน้อยนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือของ อี สาม อี สี่ นะ ส่วนตัวนี้ก็คือ อี สอง แล้วก็อันสุดท้ายครูขอเขียนอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ก็คือให้เป็นอะไรเองครับ อี ศูนย์ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้สังเกตดูเนาะ แค่อะไรเท่านั้นนะครับ แค่เราพิจารณานะ constant of motion ซึ่งใน Newtonian orbit constant of motion ก็จะมีอยู่ สอง ตัวก็คือ angular momentum แล้วก็อะไรนั่นเองครับ total energy และจาก total energy บอกเราได้ว่าเป็นไงนั่นเองครับ ก็คือ orbit ใน Newtonian orbit เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ แบบย่อยๆ แต่ สอง แบบหลักๆ ก็คือแบบเปิดแล้วก็แบบปิดนั่นเอง นะฮะ ดังนั้นเห็นไหมตัวนี้นะการที่อะไรนะครับเคปเลอร์เสนอกฎข้อแรกออกมา ก็คือว่าวงโคจรเป็นอะไรนั่นเองครับ เป็นวงโคจรแบบ elliptic เพราะฉะนั้น elliptic เป็นเพียงแค่อะไรเท่านั้นนะครับหนึ่งใน solution ของ Newtonian orbit เท่านั้น เพราะฉะนั้น orbit จริงๆ มีทั้งหมดอยู่ สี่ ประเภทนะครับ ตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน ถ้าเราใช้ gravitational potential เข้ามาบวกกับตัว effective potential ที่เราพิจารณานะอันนี้ โอเคครับงั้นเดี๋ยวในคลิปคราวหน้านะเดี๋ยวครูจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการ solve สมการนี้นะครับโดยใช้เรื่องของ ordinary differential equation นะครับตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถตอบได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะทำไมเมื่อ e เป็นศูนย์หรือเมื่อ e เป็นบวกเราจึงได้การเคลื่อนที่แบบพาราโบลิกแล้วก็ไฮเพอร์โบลิก เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ